สวัสดีครับพบกับผมตรงพีทเคนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนนะครับของพี่สาธิตนะครับ ซึ่งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยที่เราได้มาเห็นสวนทุเรียนเนี่ยก็คือสวนทุเรียนเนี่ยเป็นโรคโคนเน่ารากเน่านะครับ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองนะครับที่พี่สาธิตเนี่ยได้นำผลิตภัณฑ์ My p a n ของเราไปใช้นะครับ อยากรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงและความรู้สึกนะครับ เดี๋ยวจะมาถามพี่สาธิตกันนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
ครับผมอ่าไม่ทราบว่าพี่นี่พ่นไปกี่รอบแล้วครับเนี่ย
สองครับ
สองรอบใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วแล้วก่อนหน้านั้นน่ะก่อนหน้านั้นที่พี่ยังไม่ได้เปิดใจใช้เนี่ย มันมันเป็นยังไงมั่งพี่
มันก็เน่าอ่ะ มันเน่าครับ
เน่าใช่ไหมครับ อ๋อ
เน่าน้ำเยอะมาก
อ๋อเน่าน้ำเยิ้มนะฮะ แล้วพอพี่เปิดใจใช้ปุ๊บเนี่ย อันนี้คือพี่พ่นไปสองรอบแล้ว
ครับ
แล้วระยะระยะห่างกันที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณอาทิตย์นึงอะ
อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับพี่
มันแห้งนะ
แห้งเหรอครับ
มันแห้งมัน
อ๋อ
มันไม่ลามขึ้นอ่ะ
อ๋อ ไม่ลามขึ้นใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าก็คือมันก็หยุดของมันเลย
ครับ
อ๋อ ครับ
แต่นี้มันก็มันก็ไม่ลามแล้วนะ
ไม่ลามแล้วใช่ไหมครับ
ความจริงมันลามอยู่ข้างบนนะ
อ๋อ ลามข้างบน อ๋อ ครับ
หยุดการลามแล้ว
หยุดการลามแล้ว อื
เนี่ยลากมันก็ไม่ไปแล้วนะ
ม อ๋อ ลากก็ไม่ไปเหมือนกันใช่ไหมครับ
เอออันนี้ตอน
นี่
อืม
เขาขูด
อ๋อ นี่คือตอนเขาขูดนะฮะ
เขาขูดทายา
อืม
อ๋อ ครับ แต่ก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าก่อนหน้านั้นน่ะที่มาเห็นเนี่ย ก็คือเยิ้มจริง ๆนะครับ แล้วก็พี่สาธิตเนี่ยก็เอาถุงพลาสติกเอาอะไรเนี่ยเอาเป็นผ้ายางเนี่ยคลุมไว้กันไว้ แต่พอมาตอนนี้ปุ๊บเนี่ยไม่มีเลยนะครับ คือ
แห้งหมด
แห้งหมดก็คือเราสัมผัสได้เลยว่ามันแห้งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะพอแตะไปปุ๊บเนี่ย มันก็แฉะเป็นน้ำเลยนะครับอ่า ผมอยากให้พี่สาธิตช่วยอ่าสร้างความมั่นใจนะครับ ให้กับท่านเกษตรกรและก็ท่านผู้ดูที่ได้ชมคลิปนี้หน่อยว่า ตอบโจทย์ยังไงบ้างพี่
ผมว่าใช้ดีนะ
อืม
ที่ใช้มา
ครับ ก็คือเห็นผลเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ
อ๋อ ครับผม วันนี้ก็ผมก็รู้สึกดีใจนะครับ แทนเกษตรกรนะครับ ที่ได้เปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ My p a n ของเรานะครับ
อันนี้ให้เป็นของฝากใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
นี่ เห็นไหม
เพิ่งตัดเมื่อวานลูก
นี
สวย่ไม่มีแล้ว
อ๋อครับผม
อืม
สุดท้ายที่นะครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่า ท่านเกษตรกรและท่านผู้ดูนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้เนี่ย ถ้าท่านเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ My p a n ของเรานะครับ จะเห็นผลอย่างของสวนพี่สาธิตอย่างแน่นอนนะครับ ครับผมฝากช่อง YouTube นะครับ เกษตรดีมีเฮงนะครับ แล้วก็ทางเพจนะครับ เกษตรอินทรีย์เพื่อเกษตรกรนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ
เอ
สวัสดีครับพี่
เอ